สวัสดีค่ะมื้อนี้วันที่เก้าสิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ค่ะ พบกับอูซางบอยมหาสารคามค่ะมื้อนี้อูซางบอยลากพ่วงรถไถคันนี้มาส่งลูกค้าอยู่บ้านคลองน้ำไหลค่ะ ตำบลคลองน้ำไหล อำเภอคลองลาน จังหวัดกำแพงเพชรค่ะ ลูกค้าเพิ่นสั่งเป็นรุ่นล้อคู่ดำมือค่ะ คันนี้จะเป็นเพลาของหกล้อร้อยสิบแรงค่ะ เป็นกระทะขอบสิบห้าเป็น อ่าเป็นยางเปอร์เซ็นต์อ่าไทยไหไม้สี่เซนเลยค่ะ คันนี้ก็จะกว้างอยู่ที่เมตรเก้าสิบค่ะยาวที่สามเมตรสูงที่เมตรหนึ่งค่ะ เปิดได้สามด้านค่ะแล้วก็ล่าบนกระถอดใดของอูซางบอยก็จะมีแถมเสื่อ แถมบันไดแล้วก็แถมหมวกด้านบนแถมกล่องเครื่องมือให้ลูกค้าทุกท่านค่ะบ่ได้คิดค่าใส่จ่ายเพิ่มเติมคันนี้ก็จะมีอาที่บังโคลนให้ค่ะ เอฟ ซี คนใดสนใจติดต่อซางบอยได้ค่ะ เบอร์โทรซางบอย ศูนย์ หก สอง สาม สี่ หนึ่ง เจ็ด สี่ สี่ หนึ่ง ค่ะ เปิดทางแบบดีได้ทุกขั้นละกะ ส่วนเล่าบนก็สามารถถอดออกได้ค่ะ สีพ่วงของอูซางบอยมหาสารคาม
ก็เวลาบัมเราก็
ลูกค้าสามารถเลือกเองได้ค่ะ ของอูซางบอยจะมีหลายสีค่ะ มีเกินสิบสี มีพวกแบบโทนชมพู พวกเหลือง พวกม่วงสีค่ะ ลูกค้าก็สั่งค่อนข้างหลายค่ะ คันนี้จะบรรทุกได้ประมาณราวๆอ่าห้าตันค่ะ เพราะว่ารุ่นดำมือค่ะ ต้องยาวประมาณสามเมตรจะองศาดีค่ะ ใช้งานง่ายๆค่ะ หลักกะข้อลากจะเป็นแนวตรงเวลาลูกค้า
มัน
อ่าเอารถไถมาใส่เวลาเลี้ยวหักศอกล้อจะบ่ขัดตรงข้อ
ไม่ไม่ไม่บิดครับ
ของพ่วงค่ะ
นี่เราขันน็อตให้แน่น นะครับ ยังไงก็ไม่บิดออกขันน็อตแน่นขันนี่แน่น
อืม
เหมือนเราเอียงซ้ายครับ ขันน็อต พอลองยกดู อันนี้ที่มันดังก็คือเรายังไม่ได้ขันน็อต
พ่อถูกใจไหมสมกับที่รอคอยมานาน
ครับ
ลากมาจากอีสานขึ้นสู่ภาคเหนือ
ชัยภูมิเนาะอยู่เนาะใช่ป่ะ
ผมอยู่เอ่อสารคามครับ
มหาสารคาม มหาไม่ใช่ชัยภูมิค่ะ
อืมชัยภูมิ
ไอ้พวกใกล้กว่า
ลากไกลสุดก็จะมี
ชัยภูมินี่ใกล้อยู่เนาะสารคามโอ้โห
ลำพูน
ผมอยู่ติด
โรงงานใหญ่เลยเหรือเนี่ยทำเนี่ย
ไม่ครับก็เป็นทำกันอยู่สี่ห้าคนครับ
โอ้โอ้
ทำสี่ห้าคนกับ
โอ้
เหมือนแบบผลิต
ลูกน้อง
เราก็ไม่ขาดทำเรื่อยๆส่ง
ทุกวันไม่มีวันหยุด
ใช่ครับส่งแทบทุกวัน
เรื่อย
คือถ้าผมออกมาก็มีลูกน้องทำอยู่
อืม
ครับ ผมออกมาน้องทำ
ที่ว่าที่ว่ามอเตอร์ไบค์เขาก็สั่งคันหนึ่งอะไรมาให้เขายัง
ยังครับ
ตรงนี้นะ
เขามอเตอร์แบบนี้เขาจะเป็น ตอนแรกเขาจะเอาต้นเดือนแล้วนี่เขาบอกว่าเขาเอารถไถ
อ๋อ
มาอีกคันหนึ่งเป็นห้าสิบแรงเขาก็เลยอยากลองรอรอก่อนวันที่ยี่สิบเขาให้ผมมาส่ง
อ๋อ
รอรอรอรถไถ
เอารถไถอีกคันหนึ่ง
จะได้แบบรถไถใหม่แล้วก็พ่วงใหม่ไปพร้อมๆกันอะไรประมาณนี้